รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมทางด้านพฤติกรรม เพศ ความรุนแรง และการใช้ภาษา ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ มีให้เปลี่ยนชุดด้วยเหรอเนี่ย หน่อย <laughs> ชุดนี้แหละ หนึ่งนาทีต่อมา หลังจากที่เราใส่ชุดหน่อยนั้น ภาพหน้าจอก็เป็นขาวดำ โอ้โห ทำไมมันถึงเป็นขาวดำแบบนี้ล่ะคุณ ทำให้มันกลับเป็นสีเหมือนเดิมได้ไหมล่ะเนี่ย มันมองอะไรไม่ค่อยชัดเลย อืม หนึ่งนาทีต่อมา ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆคนนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ด้วยกันในเกม Resident Evil ภาคที่สอง Remake กันอีกแล้วนะฮะ ก็จะต่อจากเนื้อเรื่องคราวที่แล้วเลยนะครับ หลังจากที่เราหลบเข้ามาอยู่ในห้องล้างฟิล์ม ที่พอดีว่าเป็นห้องเซฟตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ ถ้าเราพร้อมกันแล้ว ไปลุยต่อกันเลยนะครับผม ไหนดูซิ ในนี้มีอะไร ห้องล้างฟิล์ม โอ้โห ต้นไม้แดง แต่กินต้นไม้เขียวไปแล้วอะ แย่จัง มีอะไรในนี้อีก อ๋อ นี่มันให้เอาฟิล์มมาล้างในนี้ได้ เอารูปมาล้างในนี้ได้นะฮะ อืม ตู้นี้เปิดได้ กระสุนปืน Love you จุ๊บจุ๊บ ผงดินปืน Love you จุ๊บจุ๊บ <laughs> จากคราวที่แล้วเนี่ย ที่ไปดูคู่มือมาเขาบอกว่า ผงดินปืนนั้นสามารถผสมกันเป็นกระสุนปืนได้ นะฮะ นี่แหละ คือที่สุดของที่สุดแล้วนั่นเอง มา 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 พอเปิดออกมาข้างนอกปุ๊บก็จะมีความสยองสยองเบาๆ เก็บบอร์ดก่อน เก็บบอร์ด เอาบอร์ดไปซ่อมหน้าต่างไม่ให้ผีมันพังเข้ามาได้ ชีวิตก็จะดีขึ้น อืม อยู่ตรงนั้นนะ อยู่ตรงนั้นนะ ไม่ต้องพังเข้ามานะ โอเค เอาจริง มันก็ยังสยองอยู่ดี จำได้ว่าที่ตัวคุณเธอนั้นมี กระสุนปืน แหม มีกระสุนปืนให้ใช้เยอะนี่มันดีจริงๆเลย เอ้ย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 เฮ้ย มาจากไหน เสียงมาจากไหน เข้า เข้า เข้าห้องก่อน เข้าห้องก่อน ปิดประตู ปิดประตู อื เสียง <laughs> ช่างน่ากลัว นี่อะไร Portable Safe มันคือตลับ เป็นฝาพับอะถ้ากดถูกทุกปุ่ม มันก็จะเปิดตลับนี้ออกมาได้ ข้างในก็ต้องมีของสิถ้าอย่างนี้ อ๋ออ๋ออ้าว กดผิด กดผิดนี่คือเริ่มใหม่ โอเค ให้เราจำเอาไว้ว่าปุ่มไหนคือสีอะไร อ่าฮะ หนึ่ง สอง สาม อ้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า อ๋อ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้าว <laughs> มนุษย์ผู้มีปัญหาในความจำ สาม ถุย ไอ้ สอง สาม หนึ่ง โอ้ย หมดเวลากันพอดี จริงๆ ไม่เป็นไรกดไปเถอะ ไม่มีเวลาไม่มีเวลาจำกัด หนึ่ง โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อืม ไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับเรา เปิดออกมาเป็น spare part สิ่งที่อยู่ในนี้คือความว่างเปล่า อืม เขาเลย โอ้ย นี่คืออะไร ท่อพ่นไฟเหรอ อ๋อ กระสุนของ Grenade Launcher โหดไปเลย โหดสุดๆไปเลย โหดจริงๆเลยทีเดียวเชียว อืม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 อ่าอันนี้มีให้ใส่รหัสอีกแล้ว แล้วจะรู้ไหมรหัสเอาจากไหน ซึ่งถ้าเราเปิดตู้นี้ก็จะมีคนพัง ไอ้มีคนเป็นลมออกมา อืม It was this moment that she knew she fucked up. แม้ฉันจะรู้ <laughs> ว่าจะมีคนเป็นลมล้มพับออกมา <laughs> แต่ไม่รู้ว่ามันจะพุ่งมากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันขนาดนี้ บ้าบอ นี่มันโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีก โธ่เอ๋ย อีเกลียดจริงๆเลย <laughs> ตกใจจุดเดิมอะคุณอีอ่ะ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 ประตูติด เปิดสิ โอ้ตกใจ ตกใจกับทุกสิ่งอย่าง ช่องเก็บของเต็มแล้วอะต้องเอาของไปเก็บในห้องฟิล์มข้างล่างก่อน ไม่งั้นไปต่อไม่ได้ อือหือร้องซะ อ้าวยิงไม่โดน ร้องซะตกใจหมด จะร้องอะไรดังขนาดนั้นเล่า โอ้โห ตายยากตายเย็น ตาย อ้าวกระสุนหมด อืมอืมอืมปล่อยเขาไปก่อน <laughs> ปล่อยเขาไปก่อน เอาของไปเก็บก่อนนะอ่ะอ่ะ อ่ะ อย่า อย่าพึ่งเข้ามานะ โอเค เก็บของก่อนนะ เก็บของก่อนนะ เฮ้อ ต้องเก็บอะไรอีกไหม ต้องเก็บอะไรไหมไม่ต้องโอเคที่เหลือเอาไปได้ เอ๊ะ ผมจำได้ว่ามันควรจะมี การ์ดเก็บ เปิดล็อกห้องไอ้นี่ไม่ใช่เหรอวะ ห้องอาวุธ ไปไหนแล้ว and again she fucked up <laughs> ตกใจ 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 ตกใจในความโวยวายของซอมบี้ และความโวยวายของตัวเอง เอ้ยอยู่ไหน อยู่ไหน ตาเอ๋ อยู่ไหนแล้ว ไม่เอานะ ไม่เอานะ คือเอา เอาจริงๆนะ มันไม่ได้อะไรเลยเว้ย ถ้ามันไม่โวยวาย คือมันโวยวายเลยตกใจ ตกใจกับเสียงมันนั่นแหละ อย่างอื่นนี่แบบเฉยๆมาก โธ่ จำสแกร์สุดๆไปเลย คุณ ทำไมทำกันแบบนี้ล่ะ กระสุนปืน เดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือเดินขึ้นมาเหรอ เดินตามมาเหรอ จะเดินตามมาไม่ต้องตามมา ทางใครทางมันสิครับ คุณซอมบี้ที่รัก ในนี้มีอะไรนี่คือ กุญแจโพ น้ำเงิน โพน้ำเงิน ไม่ใช่โพดำ อืม ซึ่งมันต้องไปเปิด ที่ไหนวะ ชั้นสอง มันเป็นห้องตำรวจห้องนึงอ่ะ ผมจำได้ แต่ผมจำไม่ได้มันคือห้องไหนที่ต้องใช้กุญแจโพน้ำเงินเปิดนี่ปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่คือห้องล้างฟิล์ม นี่ คือห้องนี้ เออ ถ้าลงไปเข้าตรงนี้ มันก็จะเปิดออกมาได้เว้ย คุณ ไปไหม เราย้อนไหม เราก็อยากย้อนนะ ย้อนดีกว่า นะฮะ เพื่อไอเทมที่อาจจะเป็นไอเทมที่แอบซ่อนอยู่ ก็เป็นได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องทำบรรยากาศให้น่ากลัวเบอร์นี้ไหม นี่ก็ เฮ้ย ทำไมมัน มัน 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 dash ได้ด้วยเหรอ ซอมบี้ เดี๋ยวก่อนนะ ซอมบี้ dash ได้เหรอภาคเนี้ย ฮะ ตายแล้วใช่ไหม มีดหักแล้วอะ อย่าลุกขึ้นมานะพวกคุณครับ นอนแล้วก็นอนไปเลยนะ อะ ตกใจ <laughs> ตกใจ แม้ แม้ แม้ประตูมันจะ หน้าต่างมันจะล็อกไปแล้วก็ยังตกใจอยู่ อะ
Oh no.
มาจากไหนล่ะเนี่ย มาจากไหนล่ะคุณ มาจากไหนล่ะครับ อืม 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 หัวกระแทก หัวกระแทกถังขยะ อืม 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 นอนแล้วนะ นอนแล้วนะ ไม่ต้องตื่นขึ้นมานะ โอเคนะ <laughs> ห้องนี้ ห้องนี้เปิดได้ แต่เดี๋ยวก่อน ขอมาห้องนี้อีกรอบหนึ่ง เพราะว่ามันมีประตูโพน้ำเงินอยู่ตรงนั้น อ๋อ นี่คือเปิดปุ๊บก็จะออกไปห้องนั้นนี่ ใช่ไหมห้องโถง นี่ไง เฮ้ย เปิดไปห้องโถงว่ะ
There you are. Come here.
What is it?
Take a look.
Oh my god, he made it!
You know him?
Yeah, it's Leon. Uh, Kennedy, I think?
Oh, uh, the rookie. Thought he looked familiar. You can make it to that courtyard, the second floor, east side.
Okay. Thanks, Marvin. I'm on it.
Mm.
โอเค พี่ละอ่อนของเราก็มาถึงแล้วนะครับ ต้องไปที่ courtyard courtyard แปลว่าอะไร สวน save ก่อน อะไรไม่รู้อย่างอื่น ค่อยว่ากัน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านนะฮะ <laughs> ต้อง save ก่อน อันนี้กุญแจใช้แล้วก็เก็บเข้าไปจะได้ไม่รกช่อง โอเค reload ซะหน่อยกระสุนจะหมด ต้องขึ้นไปชั้นสองเหรอ แล้วไปทางด้าน east ด้านตะวันออก ก็คือด้านนี้ แต่ประตูมันล็อกอยู่ไม่ใช่เหรอ เปิดแล้วเหรอ เปิดหรือยัง ไหนดูซิ เอ้ยประตูเปิดแล้ว ปลอดภัยใช่ไหม ต้องปลอดภัยแหละ เพราะว่า มาวินมันต้องมาจากทางนี้ ถ้ามันไม่ปลอดภัยมาวินจะมาได้ยังไง อ้าว <laughs> นี่ ทำไมมันมีเสียงอะไรกึ่งกึ่งกังกังด้วยวะ เปิดประตู อืม ไม่น่าไว้ใจ โอ้โห มืดอีกแล้ว โอ้ ตรงนั้นมี มีบอร์ด ทำไมเสียงมันไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยวะ ฮะ <laughs> น่ากลัวชะมัด เสียงเฮลิคอปเตอร์ ใช่ เสียงเฮลิคอปเตอร์ นี่มันห้องอะไรล่ะเนี่ย นี่มันห้องอะไรครับผม อ๋อ นี่ไง บัตรเก็บอาวุธอยู่ที่นี่ แต่ช่องมันเต็มอ่ะ เพราะว่าต้อง ช่องเก็บของมันยังน้อยนิดอยู่ ต้องไปเอาช่องเก็บของเพิ่มก่อน เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ นี่คือต้องเอามือมาใส่อย่างเงี้ยเหรอ โอ้ย ผมควรจะไปเอากระเป๋าเก็บของมาก่อนว่ะ จริงๆนะ ไม่งั้นนี่คือแบบ ไม่งั้นนี่คือแบบเก็บอะไรเพิ่มไม่ได้เลยอะ งั้นเดี๋ยววิ่งไปเก็บ เอากระเป๋าเก็บของมาก่อนดีกว่า แล้วค่อยว่ากัน ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ มันก็ยังไม่น่าไว้วางใจอยู่ดีนะ <laughs> มันก็ยังน่ากลัวอยู่ดีไหมล่ะ แหม แต่เป้าหมายเราคืออยู่ชั้นสามฮะ เราต้องวิ่งขึ้นไปชั้นสามเพื่อไปเก็บกระเป๋าเก็บของ เพราะผมจำได้ว่าในเดโมมันมีอยู่สองช่องบนนั้น แต่ในของจริงไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า นะฮะ คนนี้เขาก็ยังทุบประตูอยู่ ปล่อยเขาไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยว มัน
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
เอา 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 เออ เออ ดี <laughs> ไม่เปลืองกระสุน อืม ไม่หลับไม่นอน บอกให้นอนก็ยังตื่นขึ้นมาอีก ผมแค่มาเอากระเป๋านะครับ อย่างอื่นผมยังไม่มาเอานะครับ ขอผมเอากระเป๋าก่อนนะครับ ในนี้ไม่มีใครใช่ไหม พี่เบิ้ม น่า พี่เบิ้ม
What was that?
จำได้ว่าตอนนี้พี่เบิ้มจะ เอ้ย แต่เดี๋ยวนะ <laughs> แต่พี่เบิ้ม พี่เบิ้มพังประตูเข้ามาเร็วจังเลย เดี๋ยวก่อน ผมมาเอากระเป๋าเฉยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะนี่อะไร โอ้กระสุนดินปืน ไม่มีอะไรใช่ไหม แถวๆนี้ ยังไม่มีอะไรนะ ยังไม่มีอะไรนะ โอเค โอเค อ่า ได้กระเป๋ามาแล้ว นะฮะ ปลดล็อกกระเป๋าอีกสองช่องอากาศอยู่เว้ยแม่งโคตรหลอนเลยเอาจริงคุณ คือเสียงมันหลอนมากมากแบบมากอ่ะ อืม ผม ย้อนกลับไปที่ทางเข้าก่อน เพราะว่าเราจะขึ้นไปชั้นสองแล้วมันมีบัตร บัตรเปิดประตูห้องล็อกเกอร์นะครับ ซึ่งในห้องนั้นเขียนว่าเป็นห้องเก็บอาวุธ เพราะฉะนั้นมันคุ้มค่า น่าจะคุ้มค่ากับการ ไปที่นั่นนะฮะ เพื่อจะได้มีอาวุธใหม่ๆไว้ใช้บ้างนะครับ กลับมาแล้วครับ โอเค ได้บัตรอาวุธมาแล้วนะฮะ แล้วไงต่อไปวะ <laughs> ช่องก็เต็มอีกอยู่ดีอ่ะ เออ ไม่มาเองช่วยไม่ได้นะ เอ๊ะ โอ้โหคุณ ผมตกใจครับ ชิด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  คุณจะ ดุเดือดแบบนี้ไม่ได้ คุณจะพังประตูเข้ามาแบบนี้ไม่ได้ แล้วคุณนอนขวางประตู โอ้ย เฮ้ยสองศูนย์สาม อ่ะแล้วประตู ประตูหนีบ โธ่คุณ สองศูนย์สามว่ะผมกดก่อนนะ เอ้า เอ้า โอ้ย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  อือหือคุณนี่ก็
What the hell is up with you?
เออเป็นบ้าอะไรล่ะครับอืมหลับไปเลยทีเนี้ยไม่ต้องตื่นขึ้นมาแล้วนะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์หัวแตกไปแล้วนี่ หันมามอง <laughs> มีหันมามอง นี่ดินปืนอันนี้มีดเฮ้ยมีมีดอันใหม่ มีดนี่คือหนึ่งศูนย์สามแต่สามเปิดไม่ได้ป่ะวะ นี่ไงสามมันเปิดไม่ได้จริงๆด้วย หนึ่งศูนย์หกนี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะหนึ่งศูนย์หก ไหนกดก่อน หนึ่ง ศูนย์ หก enter โอเคหนึ่งศูนย์หกเปิดแล้วหนึ่งศูนย์หกมีอะไร อ๋อม้วนฟิล์ม ม้วนฟิล์มคือเอาไปล้างในห้องนั้นได้ใช่ไหม หนึ่งศูนย์เก้ามีกระสุน แหมจริงห้องนี้มันควรจะมีกล่องมหัศจรรย์นะเนี่ย มันควรจะมีกล่องสี่มิตินะเนี่ยห้องเนี้ย อันนี้ อ่าใส่บัตรการ์ดเข้าไป จะได้ Grenade Launcher จี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ จี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เป็นอาวุธนั่นเองนะฮะ กด หนึ่ง สอง สาม สี่ เปลี่ยนอาวุธได้ แลมเบย อันนี้ก็คือกระสุน กระสุนพ่นไฟ แต่เรายังหาตัวไอ้ปุ่มเปิดนั่นไม่ได้ว่ะ เนี่ยปุ่มเลขสองมันหายไปทุกคน หรือจริงๆแล้วมันก็คืออีอันนั้น อีอันที่เราเก็บมาได้วะ น่าจะใช่ มันน่าจะเป็นอีอันที่เราเก็บได้นั่นแหละ นะฮะ นี่ไง จริงๆด้วย มันคือปุ่มเว้ย คุณ แต่มันคือปุ่มอะไรไม่รู้ แล้วเมื่อกี้เราได้ม้วนฟิล์มมา เอาเอาม้วนฟิล์มไปล้างก่อนนะ นะ นี่นะฮะ อืม รูปถ่ายของรูปปั้น รูปปั้นอันนั้นที่อยู่บนห้องด้านขวาบน ที่ผมวิ่งไปเอาห้องเดียวกับที่เก็บบัตรใส่อาวุธนี่แหละ โอเคครับสำหรับ part สองก็ ผมขอจบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะฮะ เนาะ กลับมาจบที่ห้องเดิมเลย แต่ว่าเพิ่มเติมคือมีอาวุธติดหลัง <laughs> นะครับผม ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาดูกันใน part นี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับเวลาลง part ต่อๆไปนะครับ จะได้ไม่พลาดกันนะนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม